จากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในจังหวัดโอซาก้า ทางตะวันตกของญี่ปุ่น ได้คร่าชีวิตผู้คนไปถึง ยี่สิบสี่ คน โดยต้นเพลิงเกิดขึ้นที่คลินิกแห่งหนึ่งบนชั้น สี่ ในอาคารที่มีทั้งหมด แปด ชั้น เพลิงเริ่มไหม้ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่หลายสิบคนเข้าไปควบคุมเพลิง ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึงควบคุมไว้ได้ จากนั้นก็ได้นำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมด ยี่สิบสี่ ราย ส่งโรงพยาบาล ซึ่งส่วนใหญ่มีอาการหัวใจล้มเหลว แหล่งข่าวสืบสวนสอบสวนในญี่ปุ่นระบุว่า ชายวัย หกสิบสี่ ปีคนหนึ่ง ต้องสงสัยว่าเป็นผู้วางเพลิง เพราะมีพยานเห็นว่าชายคนนี้ได้นำถุงกระดาษที่บรรจุของเหลวเข้ามาในคลินิก หลังจากเข้าไปในคลินิกแล้ว ถุงกระดาษขนาดใหญ่สองใบที่ถืออยู่ในมือทั้งสองนั้น ก็ถูกวางลงบนพื้น และเมื่อเขาหมอบลงและขยับมือ ก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้น ต่อมาทราบชื่อชายดังกล่าว ซึ่งยังไม่ทราบที่อยู่และอาชีพแน่นอน และตัวเขาเองนั้นมีอาการสาหัสเพราะเขาได้รับบาดเจ็บจากไฟไหม้ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ตำรวจไม่ได้ขอหมายจับ แต่อธิบายว่าพวกเขาตัดสินใจที่จะเปิดเผยชื่อของผู้ต้องสงสัยตามเจตนาของครอบครัวของเหยื่อผู้เสียชีวิต มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันค่ะ 火事 kaji เหตุไฟไหม้ ต้นตอของเพลิงไหม้หรือสาเหตุของเพลิงไหม้ คือคำว่า shukkagenin shukkagenin ตำรวจคือคำว่า เคซัสึ เคซัสึ ผู้ต้องสงสัยคือคำว่า โยกิชะ โยกิชะ คือผู้ต้องสงสัยนะคะ ส่วนคำว่าเสียชีวิต คือคำว่า ชินุ ชินุ คือเสียชีวิตค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับข่าวสั้นญี่ปุ่นนะคะ